ที่เราจะไปพูดคุยแล้วก็ตรวจสอบกันนะคะ
ครับ
ในส่วนของทิศทางราคาทองคำเห็นราคาน้ำมันขึ้น
ครับ แต่ทองไม่ขึ้นทองนี่นิ่งมากคุณโสภานิ่งมาสักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนี้จะทยอยซื้อได้หรือยังวันนี้
ค่ะ
18,000 บาทพูดคุยตรวจสอบกันครับกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัท YLG Bullion and Futures ครับขออภัยครับคุณพวรรณนี่จะเป็น YLG Bullion International ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภากับคุณวิชยุทธนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณพวรรณครับราคาทองเห็นนิ่งๆมาสักสัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ย คุณพวรรณประเมินยังไงบ้างทิศทางหลังจากนี้เป็นยังไงครับน่าจะเข้าไปซื้อลงทุนได้หรือยังครับ
คือจริงๆ โดยปกติถ้าตลาดทองคำเนี่ยนะคะ ช่วงประมาณเดือนตุลาเนี่ยจะเป็น summer
ครับ
ของอเมริกาหรือของยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะเที่ยวกัน เพราะฉะนั้นแต่ละปีถ้าสังเกตได้มันก็จะเป็นช่วง
ค่ะ
low ของปีอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันนิ่งๆเนี่ยเพราะว่ามีแต่นักลงทุนที่พยายามจะ liquidate อย่างสมมติพวกที่ลงทุนใน Gold Future อย่าง สัญญาที่จะหมดเดือน August เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ว่าประมาณปลายเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาจะ liquidate คือโยกจากเดือนนี้ไปที่ December หรือว่าไปที่ August กันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าปัจจัยในเรื่องของ stress test ออกมาไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่นะคะต่อทิศทางความเคลื่อนไหวของราคาทองคำ
ก็เขา test ตั้ง 91 ประเทศแต่แค่ 91 บริษัทแบงค์เนี่ยแต่แค่
ค่ะ
7 แบงค์ที่ปัญหา และปัญหาก็ไม่ได้รุนแรงมากมายเท่าไหร่ เนื่องจากว่าแต่ละประเทศก็อัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปแต่ละแบงค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ใช่ไม่มีนัยยะสำคัญ
ค่ะ
จึงทำให้ยูโร ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ายูโรขึ้นเนี่ยคนก็ยังมั่นใจว่า
อืม
ยูโรน่าลงทุนมากกว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำอะค่ะ
ครับ ครับผมเอ๊ะอย่างนี้แปลว่าช่วงนี้กระแสความต้องการลงทุนในทองคำจะแผ่วลงนี้จะทำให้ราคาเนี่ยแผ่วลงตามไปด้วยไหมครับคุณพวรรณ
ค่ะ มีโอกาสค่ะเพราะว่าอย่างถ้าคนมองช่วงตุลาค่ะทองคำปรับตัวลดลงบ้างนะคะในระของกันนี้นะ อยู่ที่เรื่อง 1180จะเห็นว่า
คุณพวรรณครับ
1180ค่ะ
คุณพวรรณครับ คุณพวรรณครับสัญญาณทางโทรศัพท์มีปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตติดต่อกลับไปอีกครั้งนะครับคุณพวรรณ
ค่ะ
ครับผมทีมงานเดี๋ยวติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งแหมกำลังเข้าสู่ช่วงไฮไลท์พอดีเลย
ก่อนตั้งใจฟังแล้วจะพูดกรอบความเคลื่อนไหวเท่าไหร่
ได้ยินมาแผ่วหนึ่งฮะบอกว่ามีโอกาสจะลงมาเหมือนกันเพราะว่าคนเริ่มจะหันไปลงทุนเก็งกำไรในค่าเงินกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำนี่เริ่มจะลดความน่าสนใจลงไป
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวต้องตามดูกันด้วยว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ในตลาดโลกเนี่ยนะครับก็ยังคงทรงตัวอยู่นะครับที่ระดับ ล่าสุดสำหรับทองคำเองนะครับยังอยู่ระดับต่ำกว่า ตอนนี้ 1,184 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะครับซึ่งยืนระดับนี้มาแล้วถึง 6-7 วันทำการด้วยกันนะครับก็ยังไม่สามารถทะลุ
ค่ะ
1,200 เหรียญขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าหลังจากนี้ทิศทาง จะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับตอนนี้ทีมงานก็ น่าจะยังติดต่อคุณพวรรณอยู่นะครับเดี๋ยวทันทีที่สายพร้อมเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันนะสายพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโทษทีค่ะสัญญาณ
ค่ะ
ครับ
ไม่ดีค่ะ
ครับผมคุณพวรรณครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้ทิศทางถ้าคนหันไปเก็งกำไรในค่าเงินกันมากขึ้นราคาทองคำถ้าจะแผ่วลงนี่จะลงลึกหรือเปล่าถ้าคนจะลงทุนจริงๆเนี่ยลงไปรอรับแถวไหนดีครับ
อืม
คือตรงที่100วันของไอ้ moving average เนี่ย
ครับ ครับ
มัน
ค่ะ
ผม
เป็นช่วงรับสำคัญจะเห็นว่ามันลงมาเทส5ครั้งแล้วไม่ผ่าน
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ถ้าผ่านตัวนี้ก็ต้องไปดูว่าไอ้ moving average ตัวต่อไปคือ150วันก็คือจะอยู่ประมาณสัก1160เนี่ยอาจจะได้เห็น
อืม
ถ้าหลุด1180
ครับผม
แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยในปลายปีเราก็ยังมองว่ามันเป็นทิศทางขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนจะทยอยเก็บก็สมควรที่จะทยอยเก็บในช่วงนี้อะค่ะ
อืม
ช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะถ้ามันมีทิศทางขาลงจริงๆไปรอ1,160ไม่ดีกว่าหรอคะต้นทุนจะได้ถูกกว่าอีกนิดนึง
ถ้า test ไม่ผ่านล่ะคะ
อ่ะ
ในทางกลับกัน
เพราะมัน test มา 5ครั้งแล้วมันไม่ผ่านไงคะ
ค่ะ
โอกาสการที่ test ไม่ผ่านก็มีถึงบอกว่าถ้าจะลงทุนตรงนี้อย่ารอทีเดียวทยอยเก็บดีกว่า
อืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
ทยอยลงทุนดีกว่าก็คือ
เดี๋ยวจะมาเสียดายตอนหลังนะคะ
ใช่ค่ะถ้าปรับตัวขึ้นมาแล้วอาจจะเสียใจเพราะว่ามองแล้วเนี่ยหลังจากเดือนหน้าน่าจะมีโอกาสทยอยขึ้นแล้วค่ะ
ครับผมแปลว่าเดือนนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีแล้วล่ะในการเข้าไปลงทุนทองคำหลังจากนี้ถ้าเราประเมินช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เรายังคงมองว่าทิศทางขาขึ้นเนี่ยยังเป็นอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังขึ้นอยู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่หลังๆเนี่ยมันจะมีข่าวออกมาเยอะอย่างวันนี้เนี่ยทางอินเดียเนี่ยเขามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่รับ
ครับผม
ทองปริมาณสูงสุดของทั่วโลกเมื่อเขาขึ้นปรับอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะทำให้นักลงทุนหันกลับมาลงทุนในทองคำน้อยอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำค่อนข้างแผ่วลงในช่วงนี้อะค่ะ
อืมเพราะว่าอินเดียเขาก็บริโภคทองเยอะด้วยนะคะ
อือฮึ
ค่ะทั่วโลกตอนนี้เริ่มกลัวสภาพเงินเฟ้อค่ะ
อืม
ก็พยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองลดลงแต่ในระยะ ไตรมาสต่อไปเนี่ยมองแล้วเนี่ยทั่วโลกก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ พอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเชื่อว่านักลงทุนก็ต้องหันกลับมาลงทุนในทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยต่อไปอีกอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าดูจากราคาของ
ค่ะ
Gold Future เองนะคะวันนี้ปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวแนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะ
คืออย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นขาลงแต่เราก็ต้องดูว่ามันผ่านจุดรับได้แล้วหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ลงทุนในระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ
คือซื้อแล้วก็ปิดภายในรายวันนะคะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละวันแนวโน้มของแต่ละวันจะบอกมาวันนี้แนวโน้มมันจะขึ้นหรือลงก็พยายามซื้อแล้วก็ปิดสถานะภายในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณพวรรณ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ทองก็ค่อนข้างที่จะผันผวนทีเดียวนะคะอย่างที่คุณวันบอกว่า 1,180 เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญทีเดียวไม่ยอมลง
จุดวัดใจจุดวัดใจ
แต่ดิฉันก็อยากซื้อถูกอยู่เรื่อยเลย
เป็นจุดวัดใจวันนี้มีเพื่อนผมเป็นผู้ประกาศด้วยนะฟรีทีวีคนหนึ่งโทรมาถามอยากจะซื้อทองคำช่วงนี้เหมือนกันผมก็แนะนำได้สั่นเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่คุณพวรรณบอกเลยว่าเป็นจุดวัดใจแหละ
อืม
1,180 ถ้าไม่หลุดก็น่าจะ rebound ได้ไกลแต่ถ้าหลุดขึ้นมามีโอกาสจะเพ่นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณพวรรณบอกช่วงนี้จริงๆก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องทยอยลงทุน
ค่ะ
คือทยอยซื้อตรงนี้บ้างถ้าลงไปจริงซื้อเพิ่มได้
อืม
ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆจะได้ไม่เสียรอบนะครับเพราะถ้าเกิดรอจะลงไปซื้อคุณพวรรณเท่าไหร่นะ
อันนี้เป็น 1,160
1,160 ถ้าไม่ลงล่ะคุณพวรรณถามคุณพวรรณก็จะต้องกอดเพชรต่อไป
นะ เสียดายของอีก
ที่สะสมมา
ใช่ไหมคะอันนี้เป็นในส่วนของ spot ก็คือส่วนของทองคำแท่งแต่ว่า Gold Future ย้ำนะคุณวันบอกว่าลงทุนต้องแบบเป็น
ครับ
day trade สักนิดนึง
ครับผมเดทเทดนิดนึงเพราะว่าแกว่งเหลือเกินช่วงนี้นะครับการลงทุนทั้งหุ้นทั้งทองผันผวนเท่าๆกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็